สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยจาก RegentHome Car อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยมีนะคะรถนะคะครอบครัวนะคะ มาแนะนำนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้รถแนวครอบครัวที่ราคาไม่สูงมากนะคะ นี่เลยนะคะ ปุ้ยมีนะคะ Honda นะคะ HRV คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว S เป็นตัว standard ของเขาเลย แล้วก็ราคานะคะย่อมเยานะคะ เราขายเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ป้ายแดง ป้ายแดงนะคะ ขายอยู่ที่ เก้าแสน นะคะ อ่า สามหมื่นสามพัน บาทนะคะ โดยประมาณนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปถึง อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ เรามาดูเลยดีกว่าว่ารถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เราดูในส่วนของด้านหน้าเลยดีกว่า ด้านหน้านะคะก็จะเป็นพวกไฟนะคะ ไฟหน้าแบบตาเพชรนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเปิดไฟให้ดูนะคะ ตอนนี้ชมด้านหน้ากันไปก่อนนะคะ แล้วก็มีกระจังนะคะ ด้านหน้าแบบโครเมียมเนาะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์โลโก้กับ Honda แบบนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ นี่ โอเค ทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของฝากระโปรงบ้างดีกว่าค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ สังเกตนะคะ เขาจะเป็นแบบโค้งมนนะคะ เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ คือการดีไซน์เขาค่อนข้างได้อย่างลงตัวนะคะ คือดูไม่แบบไม่เชยจนเกินไป หรือว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้หวือหวามากนะคะ ปุ้ย ปุ้ยมองนะคะว่ารถคันนี้แบบคือมันน่าใช้ค่ะ มันแบบกลางๆนะคะ จะเป็นรุ่นไหน ไลฟ์สไตล์นี่ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นไหน ตอบโจทย์นะคะสำหรับวัยทำงานหรือวัยรุ่นก็ได้นะคะ พอรถตรงนี้นะคะ มาสามารถนะคะเป็นรถที่บรรจุได้ถึง ห้า คนหรือ ห้า ที่นั่งนั่นเองนะคะ รถคันนี้มีข้อดีอย่างไร ข้อดีของเขาก็คือเวลาเราวิ่งนะคะ วิ่งบนท้องถนนเนี่ย มันทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นของลูกค้าเนี่ยมองได้ดีขึ้นได้ไกลขึ้นนะคะ มากกว่ารถเก๋งเพราะมันสูงกว่านั่นเองโอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของล้อแม็กนะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดอันนี้ก็ขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้า ยางดีนะคะ ดอกยางเต็มใช้งานได้ปกติเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ลักษณะของกุญแจก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆกล้องนิดนึง เดี๋ยวลูกค้ามองไม่เห็นเนาะ เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ แบบที่เขาเรียกว่าแบบ กุญแจแบบกล่องไม้ขีดนะคะ แบบนี้นั่นเอง ประตูนะคะ ประตูนี้นะคะ ก็จะเปิดปิดประตูแบบอัจฉริยะนะคะ เดี๋ยวให้น้องโอมมาซูมใกล้ๆเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ อ่า อันนี้นะคะเราก็สามารถเปิดปิดล็อกนะคะ ตรงนี้นะคะได้จากปุ่มนี้เช่นเดียวกันหรือจะเปิดจากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านในมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่ะยังไม่พาไปชมนะคะเพราะว่าตอนนี้จะให้พารอบๆดูรอบๆคันก่อนนะนี่มือจับของเขาเนี่ยปกติแล้วเราเห็นรถใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วมือจับจะอยู่แถวบริเวณตรงประตูตรงนี้ใช่ไหมคะอันนี้อยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมานิดนึงนะคะบนบริเวณตรงกระจกนะคะอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้า มันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกอย่างหนึ่งของ HRV นั่นเองนะคะตามมาเรื่อยๆเลยค่ะตามมาเรื่อยๆเลยตอนนี้เราพามาชมรอบๆคันพามาทัวร์รอบๆคันด้วยกันนะคะนะคะเอามาเพลิดเพลินกับการชมรถด้วยกันนี่ อ่ะดูตรงนี้ก่อนนะคะด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของ Park Sensor นะคะนี่ เตือนระยะจอดให้นะคะตรงนี้เนาะแล้วก็มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีไฟเบรกตรงที่สามนะคะแล้วก็ตรงเสาอากาศนะคะก็เป็นแบบหางฉลามนั่นเองนี่ ส่วนตรงนี้นะคะอ่ะให้ลูกค้าสังเกตเลยนะคะโช้คด้านหลังฝาท้ายหลังนะคะยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะลูกค้านะคะให้มาดูเลยค่ะสภาพหัวน็อตนะคะนี่ก็คือเป็นสภาพหัวน็อตที่แบบการใช้งานปกตินะคะไม่ได้มีการขยับนะคะเขยื้อนแต่อย่างใดนะคะบ่งบอกถึงว่ารถคันนี้สภาพดีไม่ได้มีจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอนนะคะตรงนี้นะคะไม่ได้มีรอยแบบเขาเรียกอะไรรอยบิดเบี้ยวหรือว่ารอยอะไรโครงสร้างหลักนะคะของรถคันนี้ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะผ่านการตรวจ inspection เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้า นี่ มีถาดรองนะคะนี่ยางอะไหล่นะคะตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ถอดล้อนะคะแม่แรงนะคะลูกค้าตรงนี้เลยนี่ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะคะโอ้โหสังเกตนี่ค่ะให้น้องโอมซูมใกล้ๆเลยค่ะน้องโอม นี่ โอ้อันนี้เป็นตะเข็บนะคะเดิมๆนะคะตรงนี้จากโรงงานเลยนะคะนี่ค่ะใครนะคะที่ตามล่าหา HRV นะคะปุ้ยแนะนำเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะแล้วก็เครดิตดีนะคะก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะลูกค้านะคะตรงนี้ อืม เราไปชมรอบๆคันมาพร้อมกันโอ้โหแม้กระทั่งนะคะแผงนะคะแผงท้ายนะคะแผงไฟเบอร์คันนี้นะคะไม่มีรอยเลยนะคะอ่ะน้องโอมซูมเลยค่ะอ่า นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะสภาพอย่างบางคันอะไรเงี้ยอาจจะมีรอยแบบขีดข่วนอะไรบ้างอาจจะเกิดจากการใช้งานนะคะคันนี้สภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีรอยเลยค่ะเดิมๆเลยสวยมากๆเลยนะคะ HRV นะคะเป็นน้องๆ CRV นะคะเป็นรถที่ขนาดนะคะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะขับขี่คล่องตัวนะคะ สไตล์ลุยๆนั่นเองนะคะอ่า มาชมพร้อมๆกันนะคะแล้วก็รถคันนี้นะคะก็ยังรองรับได้ถึง E แปดห้า นะคะทำให้ลูกค้านะคะประหยัดเงินไปในกระเป๋าตั้งหลายบาทเลยทีเดียวนะคะเอาเงินในกระเป๋าที่เหลือตรงนั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะลูกค้า อ่ะโอเค รอบๆคันเลยนะอ่ะเดี๋ยวพาดูอีกรอบนึง แอบแวะดูข้างในนิดนึงนะคะ อ่ะ คร่าวๆก่อนเนาะ สภาพรอบๆคันค่อนข้างโดยรวมนะคะ ค่อนข้างสวยมากอันนี้ค่ะ หลายๆคนบอกเอ๊ะแผ่นเพจอยู่ตรงไหน อันนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจนะคะของทาง ฮอนด้าเลยนะคะ อยู่แถวๆตรงนี้นะคะ นี่บ่งบอกนะคะ ตัวเลขของคัสซีอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นตัวเลขคัสซีเดิมคัสซีแท้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าอันนี้ รถคันนี้นะคะเป็นรถนะคะ เครื่องยนต์เบนซินเบนซินนะคะ แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะคะ ลูกค้านะคะคันนี้เนาะลูกค้าสามารถเลือกอะไรเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดูเอกสารนะคะ จากทางผู้ขายได้เลยนะคะ สอบถามน้องๆเซลล์สอบถามปุ้ยก็ได้นะคะ ค่ะ มาพร้อมๆกันนะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ ภาษีนะคะภาษีก็ไม่ต้องห่วงค่ะลูกค้าภาษีถึงปีหน้าเลยทีเดียวปีนี้ปีอะไรคะปีนี้ปีหกสิบสี่ปีหน้าถึงปีหกสิบห้าคุ้มมากๆภาษีก็ไม่หมดแถมเป็นรถสวยๆกลับบ้านด้วยนะคะเอาละค่ะ นะคะตอนนี้เนี่ยพาดูรอบๆคันไปแล้วนะคะเดี๋ยวตามปุ้ยนะคะแล้วก็น้องโอมไปดูว่าข้างในมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ โอ้ว้าวมากๆเลยค่ะลูกค้านะคะด้านใน เบาะหนังค่ะลูกค้าขาเบาะหนังเนี่ยสภาพสวยมากเลยไม่มีรอยนะคะรอยขาดแต่อย่างใดเลยโอมซูมชัดๆซูมชัดๆอยากให้ลูกค้าเห็นทุกอนูของรถคันนี้แม้กระทั่งเบาะนะคะเบาะก็ดูแลรักษาอย่างดีมากๆเลยนะคะลูกค้าดูไปมาพร้อมกันเลยนะคะในช่วงที่ปุ้ยรีวิวโอเคสภาพคอนโซลด้านหน้านะคะสังเกตไหมคะหลายๆคันลูกค้าอาจจะเห็นแบบมีแตกมีอะไรหรือเปล่าอ่ะดูให้เห็นเห็นนะคะคอนโซลเดิมๆนะคะลูกค้าคอนโซลเดิมๆเลยนะคะอันนี้ไม่ได้มีรอยแตกหรือว่าอย่างใดนะคะเดิมมากๆเลยนะคะ รถค่อนข้างนะคะสะอาดสวยสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะพร้อมกับพวงมาลัยนะคะแบบ มัลติฟังก์ชันนะคะลูกค้านี่นะคะ โอเคสำหรับตรงนี้มีเครื่องเสียงอะไรบ้างที่เราน่าเล่นน่าสนใจตอบโจทย์การใช้งานนะคะยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูมาพร้อมกันเลยนะคะ HRV คันนี้นะคะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะรุ่นนะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะตัว S ราคาเราขายแค่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะป้ายแดงอูดขายตั้ง เก้าแสน กว่าบาทนะคะประหยัดในกระเป๋าตังค์ไปตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มมากๆเลยอ่ะไป ไปกันไปทัวร์กัน อ่ามาดูตรงนี้เลยดีกว่าเริ่มต้นจากในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะเครื่องเสียงตรงนี้นะคะเครื่องเสียงอ่ะ ลองเปิดก่อนนะ อันนี้เปิดให้ฟังพอสังเขปนะคะ ก็คือว่าเสียงดังฟังชัดนะคะลำโพงอ่ะอย่าเพิ่งมันเพลินไปเดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวกันไม่จบนะคะอ่ะโอเค เพราะว่าเพลงบางเพลงมันมีลิขสิทธิ์ต้องขอสงวนไว้นิดนึงนะคะ มีเล่น ซี ดี ได้นะคะ มีบลูทูธได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ นี่มี ซี ดี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะอ่ะเห็น ซี ดี และ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วเอ๊ะตามล่านะช่องมันอยู่ตรงไหนนะ ซี ดี ช่องอยู่ตรงไหนใช่ไหม เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงไหนอ่ะโอมรบกวนนิดนึงอ่ะตามมาเพื่อลูกค้าเราต้องทำกันให้ได้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นมือพี่ไหมอ่ะตามกันมาค่ะลูกค้า ตอนนี้ปุ้ยกับน้องโอมกำลังพยายามนะคะอ่ะเพื่อให้ถึงใจลูกค้าเลยตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ลูกค้าขา เอ ยู เอ็กซ์ นะ แล้วก็ตรงนี้นี่ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่ะเห็นชัดนะคะอ่าโอเคมาเลย ลูกค้าตัวนี้นะคะ power outlet อ่าตัวนี้มันดียังไงนะคะ ชาร์จแบตชาร์จอะไรได้ รถพี่รถปุ้ยเองนะคะ ก็จะเป็นตัวที่มี power outlet แบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้อุปกรณ์พ่วงต่อนะคะ มันก็จะเป็นปลั๊กกลมๆอ่ะ แล้วก็จะมีสายที่แบบสำหรับเสียบ ยู เอส บี ได้ ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะคะเครื่องยนต์ก็มีเครื่องเสียงนะคะ รองรับทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ พวกมัลติมีเดียทั้งหลายนะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สำหรับคนทำงานอยู่แล้วนะคะ บางคนส่วนใหญ่แล้วขับรถไปแล้วก็ฟังเพลงอยู่แล้วนะ ฟังเพลงบ้างบลูทูธบ้าง ซี ดี บ้างนะคะคันนี้แอร์แอร์เป็นแบบไหนนะ อันนี้เป็นแอร์นะคะ แบบดิจิตอลนะคะ มันจะมีตัวเลขบอกเรานะคะ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะคะ ตรงนี้นะอ่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถปรับระดับของความแรงของพัดลมได้จากตรงนี้นั่นเองอ่ะตอนนี้นะคะ อุณหภูมิกำลังพอดีนะคะ ปรับตรงนี้ได้ โอเค ในส่วนของเกียร์ เดี๋ยวเราลองเช็คเกียร์ดูดีกว่าว่ามันจะมีสะดุดอะไรไหมนะคะ เดี๋ยวลองขออนุญาตเช็คเกียร์ดูเนาะ เข้ามาที่เกียร์ อาร์ ก่อน โอเค ไม่มีอะไร อ่ะ เอ็น ก็ปกตินะคะ ถามว่าเดินหน้านิดนึง ไม่มีสะดุดค่ะ ไม่มีสะดุดเลยนะคะ ทุกอย่างก็คือแบบสภาพปกติหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเชนเกียร์ได้ อ่ะ โอเค นะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าก็มาดู เดี๋ยวขอลองดูความเสียงเครื่องหน่อยนะคะอุ้ยเสียงก็แบบชัดนะคะ ไม่ได้มีสะดุดไม่ได้มีอะไรเลยนะคะนี่ค่ะ รอบปกติเลยนะคะของ Honda เลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้านะคะ ค่อนข้างปกติ ไม่ได้ค่อนข้างปกตินะคะ สภาพปกตินะคะ สมบูรณ์มากๆเลย มาต่อกันในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าด้านหลังอะ เห็นแล้วก็อยากจะนั่งมากๆเลยค่ะลูกค้านี่อ่ามาแล้ว มาแล้วนะคะอ่ะตอนนี้นะคะอยู่กับปุ้ยก่อนนะคะ ลูกค้านะคะ มาอยู่ชมรถสวยๆไปด้วยกันนะคะ นี่สังเกตไหมคะ ตั้งแต่แม้กระทั่งพรมปูพื้นนะคะ แบบสั่งตัดนะคะ แบบเป็นกระดุมนะคะ ทั้งชุดเลยนะคะพรมปูพื้นนี่บ่งบอกถึงว่าลูกค้ามีการใส่ใจมันทำให้รถรู้สึกว่าสะอาดนะคะเขามีการดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็แม้กระทั่งบริเวณลูกค้าสังเกตค่ะน้องโอมเดี๋ยวน้องโอมซูมตรงนี้นิดนึงก็ได้ค่ะ หลังคาค่ะนี่หลังคาก็ยังสะอาดสะอ้านนะคะ ลูกค้าตรงนี้นะคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ปุ้ยมองว่านะคะรถบางคันมันอาจจะเตี้ยเกินไปสูงเกินไปแต่บอกได้เลยค่ะ HRV คันนี้นะคะ เหมาะสำหรับนะคะ คนทุกสรีระนั่งได้อยู่แล้วนะคะนะคะ นั่งได้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าหนูไปหนูไปแบบข้างนอกนะคะ ไปเอ่อกันแค่สองคน แต่ว่าหนูอยากใส่ของด้านหลังเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ อยากจะพับเบาะข้างหลังทำยังไงอะมาตามมาชมมาพร้อมกันเลยนะคะ การพับเบาะข้างหลังนะคะ ลูกค้าอะน้องโอมนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่เราจะพับนะคะ พับตรงนี้นะคะ พับออกมา นี่นะคะ ลูกค้าอ่า นี่คือเป็นจุดที่เมื่อกี้เห็นจุดแล้วใช่ไหมคะ คือจุดที่พับตรงนี้นะคะ ถามว่าอันนี้ทำได้ไหมก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะปุ่มอยู่ด้านข้างนะคะ นะคะ ลูกค้านะคะก็จะได้ในส่วนของแนวราบแนวราบอย่างนี้เลยนะคะ สามารถที่แบบเอ่อก็เรียกว่าอะไรวางของนะคะ จริงๆบอกว่าอยากจะนอนเลยก็นอนได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าใช้ประโยชน์อย่างอื่นมากกว่าเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่ลูกค้านะคะ สามารถใส่ของวางของอะไรได้เลยนะคะ คือว่าได้เป็นรถที่แบบอเนกประสงค์เลยจริงๆนะคะ ถ้าปุ้ยจะไปนั่งถามว่านั่งได้ไหมก็นั่งได้เช่นเดียวกันนะคะ นั่งได้แค่มี ขอโทษนะคะ เรามีแบบตัวอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีแบบเอ่อพลาสติก หรือว่ามีอะไรมาปูนิดนึงก็ได้กัน ก็กันเปื้อนนิดนึงก็ได้ค่ะ ถามว่า เอ๊ะน้องปุ้ย พี่ เมื่อยคออ่ะ พี่อยากได้ให้ตรงเนี้ยมันสูงขึ้นได้ไหม สังเกตไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นตัวที่มันสามารถปรับระดับได้อยู่ ทำได้เช่นเดียวกันนะ ปุ่มตรงนี้อยู่ตรงไหน ลูกค้าสังเกตไหมคะ ตรงนี้มันจะมีปุ่ม อ่ะ ปุ่มตรงนี้อยู่นะ ปุ่มตรงนี้เห็นปุ่มเล็กๆไหมคะ อันนี้เรากดได้ อ่ะ เห็นไหมคะ ปุ่มที่กดนะคะ สังเขปพอเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังต่อค่ะ อ่ะ ด้านหลังก็ให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะ ชัดๆเลยนะคะ อ่าสำหรับลูกค้านะคะ ถ้าอยากลูกค้าอยากได้แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะติดตั้งอยากได้จอเพิ่ม หรือว่าอยากได้เป็นพวกกล้องอะไรเพิ่มนะคะ รถที่มีออปชันแบบมาตรฐานเนี่ยลูกค้าก็สามารถติดเพิ่มได้เหมือนกันเป็นโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ ขอให้ลูกค้าปรึกษาเรานะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมนะคะที่ราชพฤกษ์เลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็พอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องเลยดีกว่านะคะ มาเลยตามมา อ่ามาเลยค่ะ อ่าห้องเครื่องนะคะ อ่าตรงนี้นะคะ ห้องเครื่องนะคะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะสี่สูบนะคะ ดูก่อนว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาหรือยังอ่าต้องเปลี่ยนถ่ายมาแล้วแน่นอนนะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่กิฟเลยนะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็รถทุกคันนะคะ ที่นี่เราจะมีการดูแลเริ่มต้นในส่วนของน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารถคันใดยังไม่ได้ไม่ได้เริ่มต้นให้ใหม่ แสดงว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือว่าอาจจะมีการเริ่มต้นให้แล้วนะคะอันนี้นะคะ สภาพรถยนต์เครื่องยนต์สะอาดมาก สภาพสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ มีสติกเกอร์มาตรฐานมอกอยู่ครบนะคะ ลูกค้า รถนะคะไม่ได้มีการนะคะจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอนเลยนะคะสำหรับนะคะลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ดูนะคะจากปุ้ยที่ปุ้ยแบบเเขาเรียกว่ารีวิวคลิปนี้นะคะนะคะ ลูกค้านะคะก็สามารถซื้อรถได้นะคะ โดยการที่เราสร้างความเชื่อมั่น RegentHome Car สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะคะ เรามีการตรวจ inspection นะคะ แล้วก็มีใบ certificate ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เรียกรายงานจากผู้ขายได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ก็ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะลูกค้านะคะก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ขอฝากนะคะ น้องน่ารักคันนี้นะคะ ก็คือน้อง HONDA HRV บี สิบสี่ คันนี้นะคะ รุ่นนะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว S คนนี้คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับที่น่ารักทั้งหลายด้วยนะคะ รถคันนี้ดีอย่างไรนะคะ รถคันนี้นะคะดีที่ว่า เป็นรถแนวครอบครัวนะคะ เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะคะ แล้วก็ราคาแบบสบายกระเป๋า เมื่อเทียบกับป้ายแดงเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็รองรับนะคะ ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงได้หลากหลาย เพราะรองรับได้ถึง E แปดห้า เลยนะคะ แล้วก็มีพวก เครื่องเสียงนะคะ พวกอะไรพวกนั้นรองรับในส่วนของเอ่อ ซี ดี นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ ซึ่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ดูแบบทุกวันนี้นะคะ ใครๆก็ใช้พวก ยู เอส บี พวก เอ ยู เอ็กซ์ กันอยู่แล้ว แล้วก็มีพวกบลูทูธด้วยนะคะ สมัยใหม่อยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยขออนุญาตลาลูกค้านะคะ ทุกท่านไปก่อนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ ติดแบ็คลิสต์รายได้น้อย ภาระผ่อนสูงนะคะ หรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายนะคะ ต่างชาติก็สามารถซื้อรถคันนี้ ไม่ใช่เฉพาะรถคันนี้นะคะ รถทุกคันกับ RegentHome Car ได้ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ปรึกษาเรานะคะที่ RegentHome Car เรามีคำตอบให้คุณอยู่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ปุ้ยขออนุญาตลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะคะ